แตกไฟจะไปเอาไฟมาเลี้ยงสักตัวสองตัวก่อน
นี่ไปซื้ อควาย จะมาทำเป็นไถนาแบบโบราณเนี่ย
อยาก โอ
ไป้ไถควายแล้วก็ดำปักดำ
ไก่กันนะคะ ไก่กันพี่พลบอกว่าต้องใช้ไก่ชนที่เกษียณอายุราชการแล้ว
ไก่ชน
<laughs>
<laughs>
ยิ่ง ชนบ่อยยิ่ง
ยิ่งชนบ่อยยิ่ง
เหนียว
เหรอ
ยิ่งเหนียว
ยิ่งนุ่ม
โอ้ราคามันก็แพงสิเธอ
ยิ่งนุ่ม
ไม่ถ้าเขาปลดระวางแล้วมันนั่นแหละพี่
อืม
น้ำเครื่อง
ปลดระวางอ๋อปลดระวางไม่ไก่ใช้คำว่าปลดระวาง
เกษียณอายุ มันชนกิน เยอะเย้ยเปล่าวะหรือตั้งใจ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เยาะเย้ยใครเกลียด
ข้าวโพดหลังบ้านนะคะขอผักทุกอย่างหลังบ้าน
โอ้นี่นะคะ
ยกเว้นยกเว้น
อันนี้ เชฟนะคะ เชฟชนบท <laughs> เป็นคนขี้อายแต่ทำกับข้าวอร่อยมากค่ะแต่ว่าหัวหน้าเชฟก็นั่งข้างๆ
ผู้บงการ
<laughs> ผู้บงการผู้ออกคำสั่งนะคะ นี่ไก่กันมีอะไรบ้างอะพี่พล
ติ๊กข้าวเหนียว เอาไหมเอาไหม
ไก่กันนี่ส่วนประกอบมีอะไรบ้างอะคะ
เอาไหม
ก็เป็น
ข้าวเหนียวไหมแต่แข็งเนาะ
ข่าตะไคร้
โอ้
อืม
พริกไทยดำ
พริกไทยดำ
แล้วก็พริกแห้ง
ต้องกินคู่กับนี่เลย
พริกแห้งคั่วต้องโขลกให้ละเอียดแล้วก็หมัก
โอ้ค่ะ
อืม
แล้วก็
นี่
เป็นมีอีกอย่างหนึ่งมาเสริมคือไอ้ ขิง
โอ้มีขิง
ขิงสด
ขิงสด
หั่นแว่น
ชอบขิงเมื่อกี้เราเห็นเลย
กินกับข้าวเหนียวเนาะ
ไปไหนแล้ววะขิง
อืม
เนี่ย
นี่ขิง
มันจะมีขิงนี่ผมหั่นแว่น
แล้วไอ้ที่ใส่นี่คืออะไรกะเพราเหรอ นี่ค่ะ
ที่ใส่ก็คือมีใบกะเพราแล้วก็
ชี้
โอ้
โหระพาผัก
เมื่อกี้ลืม
โอ้
ชี
ฟังว่ะว่าใส่อะไรบ้างวะ
เออนี่นะมันอยู่ใน record นี่ละ
ยกเว้นยกมีอีกอันนึง
อืม
ต้องใส่นม
ต้องใส่นม
นมสด
นมหมักเหรอคะตอนหมัก
อันนี้ไม่ได้หมักหรอกแค่ใช้เวลาไฟเติม
เอามาเพิ่ม
ไก่กันหรือว่าไก่ใต้
เฉย
อ่ะบอก
น้ำนะคะ
หน่อยสิ
เอาวิธีการทำไงอะคะคร่าวๆ
ตำอะไรก่อน
โขลกเครื่องให้รวมกันหมดเลยครับ
เออ อ๋อค่ะ
แล้วพวกข่าอีกชุดหนึ่งเราก็จะหั่นแว่นไว้กับขิงก็หั่นแว่นเป็นแว่น
จ้ะ
รอใส่พร้อมกันแล้วโขลกแล้วก็คลุกเข้าปรุงตามชอบเลย
อืม
ตามชอบไม่ใส่น้ำปลาใช่ไหมคะพี่
ก็มีน้ำมันหอย
เออ
น้ำมันหอยเน้นน้ำมันหอยแล้วก็
เน้นน้ำมันหอยไปใหญ่
น้ำตาล
อืม
ค่ะมีน้ำตาลนี่
แล้วแต่ชอบอะเราชอบรสจัดแล้วก็ปรุงเติมน้ำปลาแล้ว
มันอยู่ที่
เอ้า
แต่
มันอยู่ที่ใครชอบอะไร
อันนี้สีธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ครับ ใช่ครับสีคือเขาจะออกมาอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่
อ๋อ
ไม่ได้
ไม่ทันฟังว่ะเครื่องที่จะโขกมีอะไรบ้าง
ไหน
ก็ข่าตะไคร้พริกแห้งพริกไทยดำ
อืม
รากผักชี
อ๋อค่ะตะไคร้
เหมือนที่เราทำผัด เครื่องแกงธรรมดา
ค่ะ แล้วทำไมได้ชื่อว่าไก่กันนี่มันเป็นของภาคอีสานปะคะ
คือ
อืม
มันขึ้นคือเราใช้หม้อแล้วก็มีเอาน้ำเย็นไว้ข้างบนไง
อ
ก็เหมือนพวกเนี้ยื
ม
ห้องเนี้ยจะตั้งไว้ที่มี
โอ
ที่เขาเรียกจะเอาน้ำเย็นไว้ข้างบนหม้อ
้
แล้วนี้รอให้มันเดือด
โอ้
เออ
โอ้
น้ำก็จะร้อนเราก็ถ่ายน้ำออก
ค่ะ
น้ำข้างบนร้อนเราก็ถ่ายออก
เปลี่ยนน้ำ
ค่ะ
เปลี่ยนน้ำใหม่
โอ้
มันความร้อนกับความเย็นไปโดนกันเขาก็เลยเรียกกลั่นไก่เหมือน
อ
ที่เขากลั่นเหล้าอ่ะ
อ๋อใช้เทคนิคเดียวกันอันนี้เป็นอาหารอีสานหรือว่าเป็นอาหารภาคอื่น
ื ม น้ำเดืออีสาน
ของ
อืม
อีสานนี่แหละครับทำเขาทำกินมาตั้งนานแล้ว
อืม
อ๋อ
ตั้งแต่ เมื่อก่อนเขาไม่มีพวกอะไรก็ใส่แค่พริกเกลือ กับชูรสแค่นั้นแหละ
อืม
น้ำมันหงน้ำมันหอยก็ไม่ได้ใส่หรอกเมื่อก่อน
อร่อย ไก่วาง
อืม
แล้วก็มีเพิ่มมาก็ถ้าจะจัดหน่อยก็เป็นพริกแกง
เออแล้วมันจะไม่อ้วนได้ยังไง
ใช่จริงนะทำกับข้าว
อืม
โขลกรวมกับพริกแกงด้วย
จริงว่ากินเยอะพี่คนนี้
พริกแกงถ้าเป็นพริกแกงใต้ยิ่งอร่อย
ต้องไปเดินพอเริ่มใส่อะไรไม่ได้จะไปเดิน
โอ้เพราะว่าพริกแกงใต้เขาจะ
ร้อนแรงมันจะเผ็ดเพิ่มกลิ่นหอม
แล้วก็ชอบมากเลยเนี่ย
อืม
มันจะหอม
ขิงข่าเนี่ย
ใส่ขมิ้นด้วยไหมคะเห็นมีเรื่อง
ไม่มีครับมีแต่ใส่เป็นพริกแกงครับพริกแกงใต้กับพริกแกง
พริกแกงใต้
อืม อืม อร่อยจริงๆแต่ถ้าไม่ใช่ไก่ชนเนี่ยไก่อะไร
ก็ได้ไก่อะไรก็ได้แต่ว่า
แต่
อ๋อ
มัน
เนื้อ
จะไม่หนึบเหมือนพวกนี้
อ๋อใช่
อันนี้ของพิเศษนะเนี่ย
พวกนั้นพวกมันจะยุ่ยไปเลยถ้าเป็นไก่
พูด
ใช้เวลา
สนาม
ตั้งนานแล้วเรื่องกันไก่อย่าเพิ่ง
กลั่นนานไหมคะ
ก็แล้วแต่
ได้กินเลยดิฉัน
แล้วแต่ความเหนียวของไก่
อืม
อันนี้ครึ่งวันค่ะ
<laughs> อันนี้นานอยู่
อันนี้หม้อนี้ครึ่งวันนะคะ
อันนี้กี่ตัวคะนี่อันนี้กี่ตัวสองจานเนี่ย
สองตัว
สองตัว
โอ้โหสองตัวเลยนะคะที่พลีชีพให้เรา
อายุอายุ
อายุนานแล้ว
อายุไก่
อายุ <laughs> อายุที่ดี
อายุจำไม่ได้แล้ว
ตั้งแต่อายุถึง60
น่าจะประมาณ สูสีกับน้องซีแล้วมั้ง10 กว่า
<laughs> ปลดระวาง
รถ ไปใหญ่ กดระวัง60ไก่
<laughs>
<laughs> คือช่วงปลดแล้วค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงเราต้องเป็นเจ้าของไก่ด้วยใช่ไหม
คือไก่อะไรก็ได้แต่ว่าถ้าจะอร่อยมันนุ่มอ่ะมันก็ต้องเป็นไก่ที่มีอายุ
อายุราชการ <laughs> ต้องจำหน่ายไหมพัสดุ
อายุราชการนะ
แต่ถ้าอยากกินเร็วเราก็
พัสดุแทงจำหน่ายมา
ถ้าอยากกินเร็วก็ใช้เป็นไก่หนุ่มก็ได้
<laughs> ถ้าอยากกินเร็วใช้ไก่หนุ่ม
แค่สองน้ำก็โอเค
เกษียณ
สอง
สองสามน้ำก็โอเค
อายุ พี่มาแล้วนะแก้วเดียวนะขับรถกลับเลย
อืม โอ้แต่ไก่เขา
ถ้าไอหนึ่งติดลมก็ไปส่งมันแล้วกัน
อืม
ตาไม่ค่อยดี
โอ้โหใช่ครับพี่นั่น
อืม
ไม่แบบเพราะเวลาพี่ขับเนี่ย
ส่งคอนโดใช่ไหมพี่
คอนโดจ้ะ
เพราะว่ามองมาเนี่ยนะแม้แต่8 เลน4 เลนพี่มีความรู้สึกว่ารถมันพุ่งเข้ามา
อืม อ่ะขอเวลากินก่อนค่ะท่านผู้ชมแต่อันนี้ถ้าจะให้ดีต้องกินกับเบียร์
อืม
เออ
เป็นกับแก้ม
กับแกล้มกับแกล้มนี่กินไปเรื่อยๆ โอ้อร่อยจริงๆของเขา
จริงๆมันต้องกินกับเหล้าขาวไหม
<laughs> อืมไก่กัน ไม่ธรรมดา
โลกขาวโลกขาวต้องกินกับก้อยกุ้ง
ไก่กันสูตรนายพลนะคะ กินกับก้อยกุ้งได้อีก
ก้อยกุ้งฝอย
คุณติ่
<laughs> วัน
นก็ตำบักหุ่ง
นี้ไม่มีเมนูก้อยกุ้งเดี๋ยววันหลังเราจะ
กำลังเพาะกำลังเพาะ
กำลังเพาะ
มาทำเมนูก้อยกุ้ง กับพี่พลกันเชฟบ้านนอกเชฟพลค่ะ
เชฟนายพล